สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้กับบ่าวทองพาพี่พาน้องขึ้น ภูพี่น้องภูช้างแห่ ขึ้นป่าวันนี้ก็ได้ โอ้ละภูก็ยังบ่ได้ฮอดเฮากำลังเริ่มขึ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งระยะทางขึ้นพี่น้อง อันนี้ยังบ่ฮอดยังบ่ทันฮอดบ่อนที่ว่า มันเป็นก้อนหินเนาะ เฮากำลังเริ่มขึ้น พูดละภูก็ได้ ควายตะไคร้ในสูงเท่าใดมาฮอดพี่มันก็คือต่ำๆหนึ่ง ทางขึ้น อันนี้ผ่านนำทางพี่น้องกันนี่ <laughs> เพิ่นเป็นนายพรานเป็นเจ้าถิ่นในแถวนี้นะ มาแถวนี้ก็มีแต่เพิ่นนะพาขึ้นภูนี่ ขึ้นไปหากระหอกกระแต พ้นโอ้ยังไกล นักน่วงย่างขึ้นนี่ก็ได้ เฮาก็ขึ้นมาฮอดภาคกลางพี่น้องผู้ สูงสำนี้แล้วฮอดภาคกลางก็ได้คอยไปแต่เววอยู่มีแต่ภูแตะผา พุ่น ยังสูงอีกทางขึ้น เมื่อยเมื่อยเมื่อย หายใจบ่ติดท้องแล้วพี่น้อง โอ้นทางขึ้นมีแต่ก้อนหินนะพี่น้อง โอ้ ปีนภูปีนเขาขึ้น เพื่อจะขึ้นฮอดโดดๆขึ้นเท่านึง สิบปลายปีแล้วบ่ได้ขึ้น แต่เก้าแถวนี้มันมีแต่ต้นไม้หมดแถวนี้ เดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนเฮ็ดไร่สวนใส่มาแล้วเดี๋ยวนี้ เขาทางมาแล้วเฮ็ดสวนมันมาแล้ว เฮ็ดสวนมันตามตีนภูนี่ โอ้ กกมันประชาชน เอาบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ยดินจะพูนจะพูนอยู่ วิว มีแต่ภูแต่ผาพี่น้องขึ้นสูงเลย อ่าบักกะคักเนาะ โอ้บ้านคน นะ เห็นหลังคาบ้านคน ยังบ่ทันขึ้นฮอดพี่น้องเฮาก็ขึ้นฮอดครึ่งหนึ่ง เฮาขึ้นฮอดจอมสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ลำบากแท้สั้นแท้ โอ้ ทางขึ้น มีแต่ก้อนขี้หิน ขึ้นมาก็เห็นวิวอีก โอ้ ปาโตสั้นแท้นี่ ขึ้นมาฮอดจอมแล้วมันนี่ นี่ นายพรานเพิ่นนำทางไป <laughs> เฮาบ่ฮู้ทาง บ่เคยมาโดนเลย คน เฮาก็ขึ้นมาฮอดนี่ขึ้นมาฮอดจอมแล้วบัดนี้ นี่มีแต่พลานหินเลยบัดนี้นะ โอ้มีแต่ดงแต่ป่า เพื่อจะขึ้นมาฮอดได้ หายใจบ่ทั่วท้อง ยังบ่ทันฮอดจุดพักเนาะพากันกำลังเดินทางไปต่อ ทางก็ไปแถวดงแถวป่าแล้วแต่ว่าคนขึ้นมาดุอยู่เลยนี่ ยังเป็นทางไปอยู่ได้ คนขึ้นมาหาอยู่หากิน ขึ้นมาเทิงแล้วบ่มีต้นไม้แล้วบัดนี้ มีแต่ขี้หินหมดบัดนี้ โอ้ต้นไม้ดำน้อย มีก็บ่หลายต้นไม้น้อย ฮอดเทิงแล้วจักเฮาสิไปพักอยู่ไสแหละ เพิ่นจักสิพาพักอยู่ไสมื้อนี้ก็ได้ไปนำเพิ่น ขี้หินร่อนแล้วพี่น้อง มีแต่พลานขี้หินเลยปุ๊ทางพุ่นก็มีภูมีผาเด้อพี่น้องทางพุ่น ขึ้นมาฮอดจอมฮอดจอมภูสร้างแห่แล้วบัดนี้ ฮอดภูสร้างแห่แล้วบัดตัวนี้แล้วภูสร้างแห่นี่ หายังมีภูมีผาต่อเลยพุ่น โอ้บ่ไกลๆนี่ โอ้ ขันมายามฝนนี่ป้าใบไม้โป่งนี่งาม ธรรมชาติดี อันนี้ใบใบไม้มันกำลังหล่นหมดแล้วมันเลยบ่งาม มันบ่จะงามปานใด มายามฝนนี่คัก เอาวันนี้ก็หากก็มาฮอดบ่อนจุดพักพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้มีน้ำไหลเลยนี่ มีพานสองคนนี่พานคนหนึ่งตามมานำหลังหาก็ฮอด <laughs> ย่างมานำพานสองคนมาฮอดพอเห็นย่างมานำหลังเอ้า พอดีได้หมู่สามคนบัดนี้
เสียเคย
อืม
เก็บมาแล้วนะ
<laughs> สิได้พักอยู่นี่แหละมันนี่ก็ได้มันมีห้วยมีน้ำไหลฮะไปเบิ่งน้ำมันนี่ นี่มีน้ำไหลอยู่ได้ยามนี้ก็ได้ อยู่ในห้วยอยู่ในภูก็ได้ น้ำใสใสนี่ มันงามๆหนึ่งน้ำมันลอดออกมาเลยนี่ นี่ มันลอดออกมาในก้อนขี้หินเลยนี่ พ่นไหลลงไปพ่น พ่น พ่นน้ำออก มีปลาอีกได้นี่นี่ มีปลาน้อยปลาซิว แล่นไว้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 อยู่ นอนอยู่นี่แหละมันนี่ก็ได้ จากหนาวอยู่นี่แหละนี่ แต่ก่อนมากี่หิน
มาแล้วอย่างหนาวเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะจำเดียวแถว มันชุ่มเฮาเดียว
มาหลายคนก็คักอยู่แล้ว <coughs> ขึ้นภู
ก็ตาวล้างโซ่ตลอดกูมือไม่โซ่เนี่ยบัดหอดมือแทงอยู่
มีหื่นได้มันนี่โซ่แล้ว โอ้ไปเรื่อยๆมาคาวิเถอะวะ
พื้นเบะเถอะ เออก็ได้คือเดียว
เออ
กลับกะเฮมาแล้วคนมา จากโมงพอดีมาฮอดพี่ ห้าโมงบ่แม่น
ชั่วโมง
สามโมงครึ่ง
พอดี
เพิ่มของทำกันครับ
อืม อืมพอดีไปใส่กลับนี่
ที่กำหนดหอนะสามโมงหาสี่โมงหอดผลนะ
อืม
มันก็ขอหยางกันเฮาเดินหอยางขอนะหอดถึง
ใส่กลับ พอดี ประมาณอยู่ห้าสิบดางเนาะ
แถวนะ แถวด้านสูงใกล้หาดสุเซล
แถวนั้นก็เต้นแล้วตอนเข้ามานะ
แถวเลย
ด่านสูงแล้ว
แถวนั้นน่ะจ้ะ
ด่านสูงต่อจะด่านมุงหมูตอนนั้นนะ
แถวนี้ก็เห็นเห็นอยู่เนาะมันฉะนะ
มันนี่เต้นวันหนึ่งกินีตัวนึงเต้นเอาตัวนึงเต้นหู
แต่บอลลูกหลังเขาที่นี่แหละจ้ะ
ด่านตัวเทิงนะ
โอ้ตัวยางกระดุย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 ตัวจุพุ่นมันอยู่ในบนด้านนั่นนะสุดเนาะ
อืม
คันมันได้แลนแล้วแล้วแล้วไก่
เนี่ย
มีชึ่งเนาะ มันตกจิมาเห็นคนนะ
ทำเสานะ
พี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็ฮอดยามค่ำๆแล้วเฮาก็พากันไปหาใส่กับพี่น้องเอ้ยนี่ มีกับพร้อมกับใส่หนูนี่ ไป บัดนี้เฮาก็พากันไปพูดละขึ้นภูพุ่นละขึ้นดงพุ่นละบัดนี้ เออใส่กับหนู เพิ่นนำทาง เฮาก็บ่ฮู้ป่าปานใดดอกเพิ่นนำพาไป ฮะ เหลือ
ไปน้ำมัน
ไปน้ำมันบ่ เสือแถวกองต้นไม้ใหญ่นี่นี่ไม้ใหญ่ป้อใหญ่เลยเนี่ยซับกระพุยพุ่น นี่นายพรานเพิ่นกำลังใส่กับ <laughs> ลูกพี่ใหญ่เพิ่นใส่ ลูกพี่นำทาง กลับก็ได้ ยังบ่ทันใส่ เฮาก็เริ่มใส่ด่างสองด่าง ก่อนกงกบโดบ <laughs> จะได้มันหนีบมือตัวเอง
อืม
กัดอะไร